สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน นะครับ มื้อนี้หมอเฒ่าตอบได้นะครับก็สิมาเว้า เรื่องบ้านปิ้นให้ฟังนะครับ เพราะว่าเวลาคนไข้มาก็สิบอกโอ้ยบ้านปิ้นบ้านปิ้นบ้านปิ้นซอยแน่ยายวินยายวินนะครับ เข้ามาเบิ่งก่อนนะครับว่า บ้านปิ้นนี่คืออีหยังครับ บ้านปิ้นนี่คืออาการเวียนหัวแบบหมุนๆนะครับ ทั้งที่เฮายืนอยู่ซื่อหรือนั่งอยู่ซื่อนี่แหละครับ เป็นความรู้สึกตัวเป็นความรู้สึกที่ว่าเราหมุนๆนะครับ มันมีอันตรายเพราะว่ามันก็เฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุหกล้มได้นะครับคันเกิด เฮาเกิดบ้านปิ้นขึ้นนะครับคันผู้สูงอายุก็สามารถล้มหัวฟาดพื้นหรือว่ากระดูกแขนขาหักได้นะครับ เข้ามาเบิ่งสาเหตุนะครับว่า บ้านปิ้นนี่มันเกิดจากหยังเนาะ บ้านปิ้นนี่สาเหตุ ที่พบดูนะครับก็มีอยู่ประมาณห้าอย่างนะครับอันแรกก็คือ หูชั้นในนะครับนี่อันนี้ก็คือ ใบหูของเฮานะครับ เข้าไปในรูหูแบบนี้ครับ ก็สิมีกระดูกอยู่3อันเขาเอิ้นว่ากระดูกค้อน กระดูกทั่งกระดูก โคนคือก้นหอยนี่เห็นไหมครับ เวลา เสียงมากระทบกับมากระทบแก้วหูตัวนี้แต่ว่าภายในกระดูกหูชั้นในเนี่ย มันมีความสำคัญในการเฮ็ดให้เฮา ย่างได้เที่ยงเดินได้เที่ยงบ่วิ่นบ่ปิ้นไปปิ้นมามันเถาะ สาเหตุที่เฮ็ดให้ บ้านปิ้นนี่ก็เพราะว่าหูชั้นในเฮานั่นนะครับ อาจสิมีการอักเสบเกิดขึ้นก็ได้หรือมีหินปูนเข้าไปเกาะ อยู่หูชั้นในแล้วมันเคลื่อน หรือ มันอาจจะมีน้ำอยู่ข้างในนะครับมันมีการอักเสบแล้วมีน้ำเข้าไปขังเรามีน้ำบ่ซ้ำกันในหูสองข้างนะครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดให้เฮาบ้านปิ้นได้ทันเถาะ อันที่สองมาจะนี่สาเหตุ ที่เฮ็ดให้เฮาบ้านปิ้นบ้านหมุนได้นี่ก็คือเส้นประสาทครับเส้นประสาทหู เส้นประสาทหูอักเสบปกติเวลาเสียงมันมากระทบเข้าไป ในหูชั้นในเฮาแล้วเนี่ยปุ๊บ จากตัวหอยเนี่ยก้นหอยเนี่ยตัวโคนเนี่ยมันก็สิมีเส้นประสาทมาต่อเส้นประสาทข้างในมันอาจจะเกิด เป็นเส้นประสาทอักเสบได้ก็เหมือนกับน้ำแขนน้ำขาเฮานี่เส้นประสาทอักเสบมันมึนเสียได้นะครับในหูเฮาก็เกิดเส้นประสาทอักเสบได้ สาเหตุที่พบบ่อยก็เกี่ยวกับขาดวิตามิน B12 ก็ได้หรือว่าติดเชื้อก็ได้นะครับ พวกนี้ก็ เฮาจะต้องกินสารอาหารให้มันพอนะครับอย่าให้ขาดวิตามินตัวใดตัวหนึ่ง อันที่สามสาเหตุที่เฮ็ดให้บ้านปิ้นได้ก็คืออาจจะเป็น มีเนื้องอกนะครับ อยู่ในเส้นประสาทหู เนื้องอกตัวนี้บ่ได้เป็นมะเร็งนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นก้อนเนื้อที่ปูดขึ้น อยู่ในเส้นประสาทหูก็เฮ็ดให้เฮาวินได้ง่ายนะครับ แล้วอันที่สี่ก็คือเลือดไปเลี้ยงสมองบ่พอนะครับ มักสิพบ เป็นอาการนำก่อนคนที่สิเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครับ ก่อนสิล้มแล้วก็ลอยไปครึ่งนึงเนี่ยนะครับ หรืออัมพาตครึ่งซีกนี่บางที่มันสิมีอาการบ้านปิ้นมาก่อนนะครับคันเฮาไปโรงพยาบาลหมอเขาตรวจพ้อทันเขาก็ ให้การดูแลรักษาได้ทันนะครับ เพราะว่าสาเหตุเลือดไปเลี้ยงสมองบ่พอนี่ครับเฮ็ดให้เลือด อุดตันก็เฮ็ดให้บ้านปิ้นได้ แล้วอันที่หาอันสุดท้ายก็คืออุบัติเหตุ อาจจะเคยล้มกระทบกระเทือนนะครับเฮ็ดให้ กระดูกร้าวนะครับ ที่นี่การดูแลคันสมมุติเฮาเป็นบ้านปิ้นเนี่ยอันที่จริงบ้านปิ้นนี่ พบหลายนะครับคันเป็นบ่ได้แรงก็มักสิหายได้เองนะครับ การดูแลก็คือให้เฮานอนครับ นอนพักอย่าติงดูนะครับ ระวังอุบัติเหตุนอนให้พออันที่สองก็ ลดสิ่งกระตุ้นนะครับ อันใดที่มาเฮ็ดให้วินง่ายนี่ครับบ่ว่าสิเป็นกาแฟเหล้าเบียร์บุหรี่หรือว่าสารอะไรที่เฮาเคยแพ้กินแล้วแพ้นะเฮาก็งดซะ อันที่สามก็อย่าแคะหูดะหลายนะครับ อย่าหาแนวไปแย่นะครับบางคนก็เอาลวด เอาไม้เอาเศษไม้ไปแทงบางทีมันก็พอเฮาเคี้ยวหูดูๆครับ มันก็เกิดการอักเสบได้นะครับพอเกิดการอักเสบปุ๊บ มันก็เฮ็ดให้เฮา บ้านปิ้นได้นะครับ อาการ บ้านปิ้นนี่ส่วนมากก็สิหายเองครับ มือสองมือก็เซาแต่คันมันเป็นแล้วบ่หายปุ๊บเฮาจะควรจะไปโรงพยาบาลให้หมอเขาไป ตรวจหาสาเหตุนะครับ ปกติหูของเฮานี่นะครับ เฮาบ่ควรสิไปแคะขี้หูมันบ่อยนะครับ ขี้หูของธรรมดาของคนเฮานี่มันสิหลุดออกมาเองโดยธรรมชาติมันเหมือนขี้ไคลครับ จากเวลาเฮายำเขาเคี้ยวอาหารหรือนอนตะแคงไปตะแคงมามันก็สิหลุดออกมาเองครับ แต่ว่าบางทีเฮาก็มักสิไปซื้ออัน คอตตอนไม้พันสำลีน่ะนะครับ มาแย่หูคอตตอนนี่เขาออกแบบมานี่ไว้ให้เฮาซับน้ำอยู่หูชั้นนอกนี่ครับ เขาบ่ได้ให้แย่เข้าไปลึกๆนะครับคันเฮาแย่เข้าไปลึกๆดันบางทีมันก็ดันขี้หูเข้าไปข้างในนะครับ ดันไปดันมามันก็เข้าไปอุดตันได้ ไปอุดตันปุ๊บคันเกิดมีน้ำสกปรกเข้าไปก็เฮ็ดให้เกิดอักเสบติดเชื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นคันบ่จำเป็นก็อย่า อย่าไปแหย่ไปแคะขี้หู การที่จะ แคะขี้หูเนี่ยมันต้องมีกล้องเข้าไปส่องนะครับ เขาสิเฮ็ดโดยหมอผู้เชี่ยวชาญเขาสิเอากล้องเข้าไปส่องก่อนแล้วเขา ค่อยๆเคลียร์ออกมานะครับ อันนี้ก็คือการดูแลนะครับ เรื่องบ้านปิ้นบ้านหมุนนะครับ ที่พ่อดูนำ ผู้เฒ่าบางคนผู้หนุ่มสาวก็เป็นนะครับครับ สำหรับมื้อนี้ความรู้เรื่องบ้านปิ้นนะครับ มีเพลงมาฝากนะครับ เพลงเต้ยโขงครับ ครับ สวัสดีครับ